ไปด้วยแม่
ไปไหน
ไปกับลุง
ไปหาลุงวิทย์ เดี๋ยวลุงวิทย์ก็มา ยังไม่ไป มันร้อน เดี๋ยวลุงวิทย์ก็มา ลุงวิทย์ไปเลื่อนรถก่อน เออ เดี๋ยวลุงวิทย์ก็มา ลุงวิทย์ไปเลื่อนรถ นี่เห็นไหม ลุงวิทย์มาแล้ว ลุงวิทย์ไปเลื่อนรถ รถมันตากแดด อย่าออกไป มันร้อน มันร้อน เดี๋ยวลุงวิทย์ก็ลงมา ฮะ เออ เดี๋ยวเนี่ย เห็นไหม ลุงวิทย์มาแล้ว เห็นไหม
รอแป๊บนึง เดี๋ยวเอาให้ค่ะ รออยู่
เออ รอก่อน รอก่อน
ลุงวิทย์อะไร
เออ ลุงวิทย์เอาอะไรมา
ใครส่งอะไรมาให้หนูค่ะ ถอดรองเท้าค่ะ เอาไหมคะ ขอบคุณก่อนค่ะ
เอาอะไรอยู่รองเท้าเนี่ย เอา
อะไรอ่ะ เออ เอามา เออ ใช่ อะไรติดรองเท้า ไหนดูซิ ลุงนนท์ดูซิ มันคืออะไรอ่ะ ไหนดู เอ๊ะ อะไรเนี่ย โอ้ย อะไรติดรองเท้าเนี่ย อันนี้ติดไหม ดู ดูติดไหม นี่ไหม มาดู ดูลุงนนท์เอาออกให้ ไหนดู โอ้ย อะไรติดรองเท้าน้องเพชรน้องพลอยเนี่ย
ไปเลย
นี่
แตน
ปีหน้าจะไปคงดอกกระเจียวเลย แต่ว่าหน่อยเบิ่งไชยภูมิ
เอามานั่ง มานั่งลง มานั่งลง
ไม่ค่ะ แม่เมื่อเลย
อ่ะ นั่งลงดีๆ อ่ะ นั่งลง อ่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณ คุณหนูนิดนะคะ ที่ส่งเชือกกับอะไรมาให้หนูก็ไม่รู้ อ่ะ เปิด เปิด เอา อะไร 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 ว้าย นี่มีอะไรด้วยนี่ อุ๊ย อะไรนี่
เอามา เอามา
อันนี้คนละตัวเลย โอ้ย เยอะแยะเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่หนูนิดนะคะ พี่หนูนิด
มีตังค์ไหม
ใครชื่อพี่หนู
เอาไว้ใส่เงิน มีตังค์ไหม
แม่ผู้นี้พอดีอยู่มื้อนี้ แม่นมัน อุ้ย อย่าถูกเลยลูก
ไปไหนนะ
กะแม่นนี่กะคันว่าสีน้อยไปพุ่น
ไหน
อุ้ย อุ้ย
น้อยเลย
อุ้ย อุ้ย หามา หามา อันนี้ของน้องเพชรนะ
ใส่ไหมนี่วะ ครับ
เขาจะมาแบบนี้เนี่ย พูด
สวยไหม
แกะหน่อย แกะหน่อย
แกะใช่ไหม
โอ้ เดี๋ยวไปหลัง